ยู ซี ทู ได้ผลดีที่สุด ส่วนใหญ่รับประทานก่อนอาหาร เพราะเน้นการดูดซึม แต่จริงๆเรามีวิตามินซีอยู่แล้วช่วยในการดูดซึมอยู่แล้ว แต่ถ้าจะดีที่สุดก็คือรับประทานก่อนอาหารเช้า ตอนท้องว่างครับ จะช่วยการดูดซึมได้ดีที่สุดครับผม เพราะฉะนั้นเราจะแนะนำว่ากินเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดจะดีกว่า เพราะร่างกายเราสามารถจะได้การดูดซึมได้เป็น step step ดีกว่าการกินทีเดียว ร่างกายบางทีมันเหลือ แล้วมันขับออกไปโดยฉับพลันมากกว่า ไม่รวมกันครับ ก็คือกินเช้าหนึ่งเม็ดเย็นเม็ดให้ห่างกัน คือเราที่เราต้องกินห่างกันเพราะว่าร่างกายสมมติว่าเรารับไป take เข้าไปอ่ะสี่สิบใช่ไหมครับ แล้วช่วงระยะเวลาก่อนก่อนจะมื้อเย็นมันมีการขับออกแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเติมเข้าไปให้มันเต็มได้ มันก็เลยกลายว่าเราไม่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 แนะนำให้กินสองเม็ดเลย ให้กินเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดเพื่อทำให้ระบบยามันอยู่ในกระแสเลือดหรืออาหารเสริมในกระแสเลือดได้ยาวนานขึ้นนะครับ ใช่ครับ บางทียาบางทีเขามีครบ cycle ทำไมยาแก้ปฏิชีวนะบางตัวหรือบางตัวให้กินเป็นเวลาเป็นเวลาครับ เพราะให้มันอยู่ในกระแสเลือดได้นานขึ้น ครับ